นี้นะคะ ชิ้นอกเป็ดนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำเป็ดไปล้างก่อนนะคะทุกคน ล้างมา แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงเขียงนี้นะคะ ใช้กระดาษซับเป็ดนะคะ แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ซับอีกรอบนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ซับให้มันแห้งค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นค่ะทุกคน ให้เป็นแบบนี้นะคะ หั่นด้านหนังแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอดค่ะทุกคน Well โรยเกลือก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปทอดค่ะ ก็โรยโรยเกลือแค่หยิบมือเดียวนะคะ เพราะว่าตอนที่เราจะเอาไปเข้าอบอะค่ะ เราจะผสมซอสใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลืออีกนิดนึงนะคะ ใส่ใส่เกลืออีกนิดหน่อย ใส่เกลือทั้งสองด้านเลยนะคะ จะได้แบบนี้ โรยเกลือสองด้านเลยนะคะ แล้วก็โรยโรยพริกไทยนะคะ เราก็มีพริกไทยเนี่ยนะคะ เราป่นไว้แล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็โรยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราโรยอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทอดนะคะทุกคน ทอดประมาณ แปดนาทีค่ะ ทอดไฟกลางนะคะ ให้มันให้หนังมันเหลืองกรอบนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาทำการทอดกันนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมัน กะเอานะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็เปิดไฟกลางนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ บ้านเราวันนี้ก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งไปซื้อกับข้าวมานะคะทุกคน เราก็รอให้กระทะมันร้อนสักนิดนะคะ แล้วเราก็จะ ทอดเอาเอาด้านหนังลงนะคะทุกคน เอาหนังลงก่อน จะทอดได้ไหมสี่อัน ได้ อัดกันแน่นเลย อันนี้นะคะก็จะทอด จากขยับมาใกล้ๆ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนด้านหนังมันเหลืองกรอบนะคะทุกคน ประมาณแปดนาทีค่ะ แล้วเราก็เช็คกันนะคะ ประมาณนี้ยังไม่เหลืองค่ะ เอาลงทอดต่อ เริ่มจะเหลืองแล้ว ตอนนี้ก็กลับก็กลับด้านมานะคะทุกคน กลับด้านที่ไม่หนังนะคะ มันเหลืองใช้ได้ละ นี่ค่ะ เราให้ทุกคนดูใกล้ๆ อ่า นี่นะคะ มันก็จะเหลืองแบบนี้ อันนี้คือส่วนผสมที่เราจะใช้อบเป็ดนะคะทุกคนเราก็ใช้หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสภูเขาทองค่ะ เราเราเทรวมกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็โรสแมรี่นะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะทุกคน น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะมา เตรียมอันนี้เลยนะคะ เตรียม ผสมซอสของเรานะคะ มัน ห้องครัวของเรามันแคบมากเลยนะคะทุกคน นี่เราก็จะเอาเป็ดมาใส่ถาดนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ส่วนผสมที่เรา ปรุงไว้แล้วนะคะ ลงไป แล้วก็ น้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใส่แบบนี้ไปเลย จริงๆเรา เราต้อง ผสมกับอาซอสก่อนนะคะ แต่ว่าเราลืมค่ะทุกคน เราก็ต้องทำแบบนี้เอานะคะ แล้วมันก็เข้าได้ แล้วก็ เรียงหัวหอมนะคะ ใส่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่โรยด้วยโรสแมรี่นะคะทุกคน หอมมากโรสแมรี่ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมก็จะใส่แบบ อย่างนี้นะคะ ใส่ไปเลย ค่ะ แล้วเราก็ เอาน้ำเป็ดที่เราทอดนั่นนะคะ เทลงไปเลย แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเตรียมใส่เตาอบไปเลยนะคะ เตาอบเราจะอบอยู่ที่สองร้อยองศานะคะทุกคน ถ้าเรามีเตาอบนะ เราก็ อบไปเลขสอง สองร้อยนะคะทุกคน แล้วก็อุ่นเตาไว้นะคะ ตอนนี้ เราอบประมาณสิบแปดนาทีนะคะทุกคน นี่ค่ะ สิบแปดนาที ก็จะ เอาเป็ดนี่ค่ะ ใส่ในเตาลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ปิดไว้เลย ตอนนี้เราจะมาทำซอสส้มนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เราก็รอเป็ดอบอยู่นะคะ แล้วก็ เราก็จะมาทำซอสราดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มไก่นะคะ เราใช้น้ำจิ้มไก่สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำส้มนะคะค่ะ น้ำส้มครึ่งถ้วยนะคะ เราคั้น เราคั้นแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ซอสภูเขาทองนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมันงาหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ให้มันหอมเฉยๆนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เราเราคิดเองนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ ได้มาจากไหนนะคะ ที่ที่ใส่น้ำมันงาเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีงาคั่วค่ะ แล้วก็ ใช้น้ำมันงาแทนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ ซอสราดราดอ่า ของเรานะคะ ส่วนประกอบซอสราดของเรา ก็จะทำเรา ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ ทุกคนหม้อซอสพานของเรานะคะ เราก็จะเปิดไฟกลางค่ะ แล้วก็จะใส่ น้ำส้มลงไปนะคะ แล้วเราก็ จะใส่ น้ำจิ้มไก่ลงไปนะคะ ใส่แบบนี้นะ แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่ไอ้ซอส ที่เราผสมไว้นะคะทุกคน ก็คนให้มันเข้ากัน วันนี้เรา ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะมีอันนี้ค่ะ เราจะเสิร์ฟเป็ดกับอันนี้นะคะ เป็ดราดซอสส้มกับ creamy cheese potato gratin นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ซอสส้มเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็พักไว้นะคะ ผักชอยนะคะทุกคน ผักชอยที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็เราจะเอาไปผัด น้ำมันเป็ดอบของเรานะคะ แล้วเพื่อเป็นผักเคียงค่ะ กินกับเป็ดอบนะคะทุกคน กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาผักชอยลงผัดเลยค่ะทุกคน อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เราก็เทใส่จานไว้ค่ะทุกคน เทใส่จานพักไว้นะคะ นี่ค่ะ เทใส่จานเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ผัดช่อยของเรา ตอนนี้คือทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ได้ซอสแล้วได้ผักเคียงแล้วนะคะ เหลือแต่รอเป็ดอบนะคะทุกคน เรามาดูตอนที่เราจัดใส่จานกันนะคะ อันนี้คือเป็ดอบที่เราจัดใส่จานแล้วนะคะทุกคน หนังมันก็จะกรอบนะคะทุกคน มันอาจจะดูเหมือนไหม้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ไหม้นะคะทุกคน <laughs> กำลังดีค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน